โอเค วันนี้ก็จะมาสอนโหลดไหมครับ สิบสี่จุดศูนย์ ภาษาไทยกัน โอเค ไปเลยไปเลยเข้าไปที่ YouTube ได้ อ้าว YouTube เว้ยไม่ใช่ Play Store เข้าไปที่ YouTube รอตอนที่ ตอนที่มันเข้าเสร็จ ก็มาต่อเลยกดที่ช่องค้นหาเลยนะ แล้วก็พิมพ์คำว่าตามนี้เลย ตามนี้เลย กดเข้าไป เสร็จแล้วก็กดค้นหานะ แล้วก็เนี่ย ก็ ไม่กดก็ได้ แล้วก็กดต่อไปนี้เลย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาแจก
จะโอเค อืมแบบนั้น ก็กดข้ามไปเลย โอ้ยรอได้รอได้ฮะ อืมขอรถไป แล้วก็กดข้ามไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ก็จะมาอ๋อลืมไปจะมาสอน ค่ะภาษาไทย ภาษาไทยภาษาไทย มันอยู่ไหน มันจะ ภาษาไทย ภาษาไทย อืมฮึฮึฮึ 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 อืม อืม เนี่ย อืม ก็ อันนี้ นี่ก็อันนี้เรื่อยๆก็จะมาอย่างอันนี้แหละเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปก็แล้วกันนะ ก็ดาวน์ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลย ดาวน์โหลดไปเลยนะ กดดาวน์โหลดไปเลย นี่มันก็มาดาวน์โหลดนะ ก็จะติดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลย แล้วก็มาต่อกันเลย ก็ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดเข้าไปที่มันเลย แล้วก็รอติดตั้งมัน กดติดตั้งไปเลย ติดตั้งมันไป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  เราจะข้ามไปตอนที่ติดตั้งเสร็จสงสัยคลิปนี้เนี่ยมัน จะต่อเยอะเนาะ <laughs> ว่าไหม ค่อยไปเจอกันตอนที่ติดตั้งเสร็จ แล้วก็มันติดตั้งเสร็จแล้วจากขยับนั้นก็เปิดเปิดไปแต่ตอนนี้ยังไม่ ก็จะเข้าให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บ ก็จะเข้าให้ดูเลย นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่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 เลยนี่เลย ก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลย เข้ามันไปเลย ของอะไรก็จะเหมือนเดิมหมดนะ แต่ถ้ามันมีเพลงมันเป็นภาษาไทยเท่านั้นนี่ เดี๋ยวแป๊บ เพลง เพลงเพลง ก็ภาษาก็จะเป็นภาษาไทยเพื่อประมาณ ปกติมันจะเป็น เป็นเป็นเป็นอะไร แต่ของฉันก็เป็นแปล เป็น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ เท่านี้นะ ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย